ทำท่าอะไรคะ แรงจริง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม ชอบไหม
โอ้ได้
ชอบ
ชอบไหมคะ
ชอบ ชอบ
ชอบไหมคะ
ชอบ ตึงโอ้ย ไม่ใช่น้องจ๋า อ้าย วัดชน
เมื่อกี้พี่ระดาแหกโค้งไปหนึ่งทีนะคะ
วัดชน
เจ็บไหมคะ
แก่
เจ็บเหรอ
พี่ไม่เจ็บพี่เป็นสไปเดอร์แมนผู้หญิง
Spider Girl เหรอ
ใช่ค่ะ
Rada อย่าไปชนน้องสิลูก
เห็นไหมคะรถชน
เออหนูอย่าไปชนน้องสิลูก เล่นกันดีๆอย่าทะเลาะกัน
จะรี
หลังถอยหลังแต่ก็อย่างนี้ลูก
ชี
Rada เล่นคอยน้องด้วยลูก น้องยังเล็กอยู่
ใครอยากนะคะ
อุ๊ยอย่างนี้เดี๋ยวป้าพาไปขี่ที่สวนสาธารณะได้แล้วสิ ใช่ไหมมีกันสองคนเลยคนละคัน คุณแม่ก็มีคันนึงเดี๋ยวป้าวิ่งตาม ป้าเสียสละวิ่งตาม
แม่วิ่งตามดีกว่า โอ้ยจักรยานใหม่อะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนถ่ายยังไง เล่นให้ดูหน่อยค่ะ อ่ะเดินหน้ามา วืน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 เร็วมาเร็ว ไม่ต้องยกล้อถ่ายเฉยๆ โอ้ โห ขอโทษโอ้ยขอโทษแล้วของอุ้ยดีเก่งมากเลยค่ะแล้วจักรยานคันใหม่เหรอคะ
ว้าวกันหน่อย
คันใหม่
กันไง
คันใหม่ อันนี้
บาย
บายบายมือมาหัดขี่ใช่ไหมคะ ซิ่งไปไหนเนี่ย ซิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวกลับมา ถอยหลังเหรอ
เฮ้ยเห็นแล้วเป็นแล้ว ยอด
กอด
ยอด
ไปก็ซูเปอร์ฮีโร่ เย้ ไม่ไม่
ได้
ไม่ ไม่ไม่จะหล่นนะเพื่อนๆ
เหมือนจะหล่นค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวค่อยจมกองกันก่อนนะคะ ก็ตัดไปแล้วเอ้ยรอบๆมาหลบ ที่ว่าอยู่ที่บ้านของเราค่ะเพื่อนๆ ไหนนี่นอน นี่
อันนี้ก็มือใหม่หัดซิ่งใช่ไหมคะ
เกือบไปหลังบ้านแล้วเนี่ย เริ่มขับมาเด้อ ของหนูมีสไปเดอร์แมน
เป็นสไปเดอร์แมนไหนอ๋อนี่เหรอ
ขอลิสา แม่
แมนสไปเดอร์แมน
พี่ดูลิสาที่ว่าจะเป็นรูปอะไร แม่
รูปอะไรคะ
เฮ้ยรูปยานอวกาศ กาดไง
กาดไงเหรอ
เนี่ยถ้าหนูนะวิ่งเข็นสองล้อแล้วหนูยกขาได้โดยไม่ล้มนะหนูก็จะปั่นจักรยานสองล้อได้เลย
พัฒนาการถดถอยปะคะเนี่ย
หนูไม่
ต้องถอยมานิดนึงในเมื่อปั่นสองล้อไม่ได้ก็ต้องถอยมาเล่น balance bike ก่อนเพื่อให้เด็กรู้จัก การทำ balance ก่อนนะครับ
หนูทำพลังได้แล้ว ดูหนูสิ
ดีๆอย่าชนตู้เดี๋ยวตู้พังหนู เนี่ยพรุ่งนี้ไปเล่นตอนเช้าได้ ไปไหม
อ่ะ bye bye เพื่อนก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนเพื่อน
น้องรดาขอไปเล่นก่อนนะคะ
ฮาราค่ะน้องฮาราค่ะไปเล่นกันนะคะโอ๊ย
อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเด็กโดนเหม็น
โอ้ย
หาแล้วดาวฟ้ามาล็อกตรงนี้ให้ก่อน
แก่